สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น YAMI YUGI นะฮะ หรือตัวยูกิของเรานั่นเองจากเรื่อง YU-GI-OH นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ kotobukiya นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะเป็นตัวยูกินะฮะที่เรามารีวิวกันก่อน ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ restock มาใหม่นะฮะ คือกลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเอง ซึ่งอันนี้เราก็จะได้มาอีกทีหนึ่งแล้วอ่า เพราะตัวแรกผมไม่มี <laughs> เอามาไล่ตัว restock พอดีเลย อันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า อันนี้เป็นด้านหลัง อ่า อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่าง นี่ตรงกล่องมันจะฉลุเป็นรูปตัวต่อพันปีด้วยนะ อันนี้นี่เท่ๆเลย โอเค เราแกะดูข้างในกันดีกว่า ชุบ นะฮะ ตัวในกล่องก็จะเป็นตัวแบบพลาสติกเต็มนะฮะ มาแบบนี้นี่ ชุบนี่ เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวนี้นะฮะ ก็คือจะมีพลาสติกห่อมาแบบนี้ นี่ทีหนึ่งนี่ แล้วก็มีส่วนของผ้าคลุม นี่ห่อพลาสติกมาเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็มีตัวเครื่องดูเอลใช่ไหม นะ แล้วอันนี้ก็ เป็น ตัวต่อพันปี นี่จะแบบเป็นแบบโซ่เลยนะฮะ อันนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว ไพ่นะฮะ อันนี้จะเป็นห้าใบ ด้านหนึ่งน้ำตาล ด้านหนึ่งเป็นขาวดำไม่มีรูปนะ แล้วก็เป็นแบบ ใบเดียวเหมือนกัน นี่ โอเค รายละเอียดอันนี้ก็คือจะเป็นตัวการ์ดนะฮะ อ่ะ โอเค เราดูคร่าวๆและว่าต่อยังไง นี่ อ่ะ อันนี้มีคลุมหัวอีกอันหนึ่งด้วย นี่ อันนี้ยูกินะฮะ ตัวชุดนะฮะ ก็คือจะเป็นชุดสีดำแบบแบบด้านนะฮะ ตัวเสื้อ อ่า แต่ว่าตัวกางเกงเนี่ยจะเป็นน้ำเงินแบบเงาเงานะฮะ ทำให้มันเป็นเหมือนลักษณะยาง แต่ว่ามันไม่ใช่ยางนะ ตัวนี้ก็จะไฮไลท์เงาตรงช่วงรอยพับของกางเกงอยู่บ้างนะฮะ ด้านข้างนิดนึง เข็มขัดอันนี้ก็จะมีสองเส้น ก็คือเข็มขัดกางเกงกับเข็มขัดที่ใส่เด็กนะฮะ ข้อมือของเขาก็จะมีตัวปลอกข้อมืออยู่สองข้าง อ่ะ มีปลอกคอ นะฮะ ผมจะไล่เงานิดนึง นี่ด้านหลัง นะฮะ แล้วก็ช่วงข้อต่อของผมตรงนี้ นะฮะมันจะมีเงาเงาไล่สีเหลืองเข้มอยู่บ้าง นะฮะไล่ดำแดงดำเหลืองนะฮะจะมีผมสีสามสีฐานจะเป็นตัวน็อต นะฮะอันนี้ถ้าจะถอดก็ต้องไขออกนะฮะน่าจะไขได้อยู่ นี่รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้ นะฮะตัวสเกลตัวนี้นะฮะมันจะอยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดนะค่อนข้างถือว่าโอเคเลยตัวผ้าคลุมนี่ก็จะเป็นสีเงาแบบกางเกง นะฮะก็จะเล่นไล่เงาตามร่องของเสื้ออยู่ด้วยนี่ นะฮะ อันนี้ข้างในก็จะเป็นเทา นะฮะชุบ แล้วเขาก็จะมีเครื่อง Duel List นะฮะนี่ อันนี้คือจะเป็นข้อต่อของมือนะฮะอันนี้ก็คือจะมีลายพอยต์ สี่พัน อ่าเขียนอยู่ด้วยมีการ์ดเตรียมจั่วอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวใส่การ์ดกับใส่ตัวพวกการ์ดเวทมนต์ทั้งหลายแหละ นะฮะ อืมชุบอ่าอันนี้ก็จะเป็นสร้อย ตัวต่อพันปี อืม จะเป็นแบบสร้อยห้อยเลยนะฮะอันนี้ อ่าแล้วก็การ์ดที่บอกไป จะเป็นแบบหนึ่งใบด้านหลังกับด้านหน้าแบบนี้ นะฮะก็แบบห้าใบ นะฮะด้านหลังกับด้านหน้าแบบนี้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบโดยเอาผ้าคลุมกับสร้อยใส่เข้าไปนะฮะ ซึ่งมันค่อนข้างจะ ถอดยากเหมือนกัน นี่ ถ้าเราจะใส่ตัวผ้าคลุมเราต้องถอดปลอกคอ นะฮะตัวนี้ออกก่อนชุบ อันนี้ที่มืออ่าอันนี้มันก็ต้องถอด ไอตัว ข้อมือเก่าออกก่อนด้วยนะฮะแล้วก็ใส่ตัว Duel เข้าไป นี่ แล้วก็ใส่มือเข้าไปได้เลย อ่ะแล้วก่อนใส่มือผมใส่การ์ดก่อนนี่ ชุบ หันด้านนี้ออกนะฮะเดี๋ยวเขาเห็นการ์ดเราหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ใบเดียวใส่ที่ มือนะฮะ จริงๆตัวเนี้ย ที่ผมเห็นประสบปัญหากันมาส่วนใหญ่ก็คือการ์ดหายฮะ <laughs> นี่ เรียบร้อยฮะโดยรวมก็จะประมาณนี้เลย หลายๆคนจะการ์ดเนี่ยจะหายไปนะฮะเวลาได้มาอีกทีนึงก็คือจะไม่มีการ์ด ซึ่งก็จะ ค่อนข้างเสียใจนะฮะ <laughs> ถ้าไม่มีการ์ด อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ทีนี้เราจะหมุนให้ดูเป็นแบบนี้แล้วกันนี่ ชุบ อ่า อ่า นี่ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมชอบนะฮะกับตัวยูกิ นี่เพราะว่าเมื่อก่อนเล่นการ์ดอยู่เหมือนกันฮะ ถือว่าเป็นตัวที่สวยเหมือนกันนะของโคโต ทีเนี้ยเดี๋ยวเรา จะมีงานอื่นออกมาก็คือจะเป็นตัวของ Pop Up Palette เดี๋ยวเราจะมาวัดกันดูว่าตัวไหนจะสวยกว่ากันนะฮะ อันนี้ความสูงนะครับ ผมวัดจากพื้นเลยแล้วกันนะ วัดจากพื้นถึงปลายผมตรงเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เซน นี่ถึงนี่ถึงปลายผมมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ สเกลมันจะเป็น หนึ่งต่อเจ็ด นะฮะ อ่า ยี่สิบสาม เซนก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะรอตัว Black Magic นะฮะ เอามาเล่นยืนคู่กันกับ ตัวยูกิเนี่ยจะเท่มากเลย โอเค อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับตัวยูกินั่นเองนะฮะ YAMI YUGI จากเรื่อง YU-GI-OH จากค่ายของ kotobukiya นั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ